ความเคลื่อนไหวของนักตบลูกยางสาวทีมบางกอกกลาสวีซีล่าสุดโค้ชโจ้กิติพงศ์พรชาติยิ่งชีพเฮดโค้ชของทีมได้วางโปรแกรมฝึกซ้อมเต็มที่หลังจากที่มือตบสาวเหงียนทีงอกฮัวดาวตบเบอร์หนึ่งของทีมชาติเวียดนามได้เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วเมื่อค่ำวานนี้โดยในวันนี้บรรดามือตบสาวรวมถึงงอกฮัวจะลงสนามซ้อมเต็มทีมเป็นครั้งแรกนำโดยกัปตันหน่องปลื้มจิตถิ่นขาวพรพันธ์เกิดปราดสุธารัตน์มูลตีพิลาและมือตบสาวอีกมากมายโดยมีโค้ชโจ้เฮดโค้ชของทีมคอยกุมซ้อมเข้มอย่างใกล้ชิดโดยภายหลังจากการฝึกซ้อมโค้ชโจ้เฮดโค้ชทีม BGVC รับดีใจที่ได้ดาวตบสาวเวียดนามอย่างเหงียนทีงอกฮัวมาร่วมเสริมทัพในครั้งนี้แต่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวอยู่บ้างนอกจากนี้โค้ชโจ้ยังย้ำความพร้อมของทีมถึงศักยภาพที่เรียกได้ว่าพร้อมลุยศึกไทยลีกเต็มที่แล้ว
ก็ถือว่าเป็นการดีนะครับที่ได้งอบฮวานะเข้ามาเสริมทัพนะฮะเพราะว่า ก็มาเสริมในเรื่องของตัวกลางตำแหน่งกลางเพราะว่า งอบฮวาก็มีขีดความสามารถในการ เล่นตำแหน่ง middle block ได้ดีนะฮะเพราะว่ารูปแบบการรุกก็มีหลากหลาย แล้วก็สามารถที่บล็อกได้ดีเสิร์ฟก็ได้ดี นะงั้นก็ต้องใช้เวลาอีกสักประมาณสักพักหนึ่งเพื่อจะปรับตัวกับระหว่างตัวเซตกับผู้นะแล้วก็ ปรับตัวในทีมก็คงไม่น่ามีปัญหาเพราะว่า งอบฮวาเขาก็มีประสบการณ์อยู่แล้วในการเล่นนะในการปรับตัวได้ดีอยู่แล้วนะไม่น่ามีปัญหาเพราะเขามีประสบการณ์อยู่แล้วนะอันนี้ก็คงไม่น่าเป็นห่วงแต่ต้องรออีกสักพักหนึ่ง นะอาจจะประมาณสัก2 อาทิตย์ประมาณนี้น่าจะได้แล้วนะครับตอนนี้ความพร้อมของทีมก็ถือว่า คือว่าทุกคนพร้อมเต็มที่แล้วฮะตอนนี้เรื่อง สภาพร่างกาย ทุกคนดีขึ้นมากเลยฮะดีขึ้นมากตอนนี้ พร้อมที่จะทุกคนพร้อมที่อยากจะแข่งขันแล้วนะอยากกระหายมากเลยอยากจะแข่งขันตอนนี้อยากให้ถึงวันที่25เร็วๆเลยตอนนี้นะครับเพราะว่าทุกคนพร้อมเต็มที่ครับในแมตช์นี้
Thì hôm nay là buổi tập đầu tiên của Hoa ở đất Thái và Hoa thấy rất là vui khi mà được tập cùng tất cả các chị em trong đội. Họ
ไหนเลย
có một cái không khí tập luyện rất là tích cực và Hoa mong rằng Trận đấu sắp tới đội sẽ thể hiện thành công.
ก็คำว่าเขาได้มาซ้อมวันแรกก็รู้สึกว่าดีใจนะแล้วก็ เห็นทีมได้ทำการฝึกซ้อมได้ดีนะเตรียมพร้อมได้ดีเขาก็พยายามแล้วเขาก็มาวันนี้วันแรกด้วยก็พยายามกำลังจะปรับตัว แล้วเขาก็จะ แข่งขันให้ดีที่สุด
Hôm nay là buổi tập đầu tiên mà không khí tập rất là vui vẻ và tập luyện rất là tích cực.
ก็ วันนี้ก็ตับก็มีซ้อมก็มีความสุข <laughs> สนุกสนานนะก็เพิ่งมาแรกด้วยนะก็พยายามปรับตัวอย่างที่บอกนะก็เต็มที่ครับเต็มที่ ซ้อมการฝึกซ้อมการเตรียม การซ้อมการเตรียมทีมมันดี ดีซ้อมดี ครับ